So I'm following the map that leads to you. The map that leads to you. Ain't nothing I can do. The map that leads to you. Following, following, following to you. The map that leads to you.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการสร้าง Geodatabase Feature Dataset Feature Class และ Shapefile ครับ เริ่มแรกครับ เปิดโปรแกรม ArcMap ครับ เราโหลดโปรแกรมสักครู่นะครับ มาแล้วครับ อันนี้ขึ้นหน้าต่างนี้ก็กด Cancel ออกไปครับ จากนั้นไปที่ Catalog ครับ เลือก Connect to Folder ครับ ให้เราไปเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า อาร์ ที อาร์ จี เอ เอส ครับ แล้วก็กดโอเคมาครับ แล้วก็จะได้ออกมานะครับ จากนั้น ให้เราสร้างโฟลเดอร์ครับ ไปที่ New ครับ คลิกขวาไปที่ New เลือกโฟลเดอร์ครับ ให้ใช้ชื่อว่า Geo นี่นะครับ จะได้มานะครับ จากนั้นให้คลิกขวาที่ Geodatabase ครับ เลือก New ครับ เลือกไฟล์ Geodatabase ครับ ก็จะขึ้นมาที่นี้ให้ตั้งชื่อว่า My Geodatabase My File Geodatabase นะครับ อ่า แล้วก็ทำอีกครั้งครับ ไปที่ New ครับ เลือก Personal Geodatabase ก็ตั้งชื่อ My Personal Geodatabase ครับ จากนั้นเราจะนำเข้าข้อมูลที่ Personal Geodatabase นะครับ ให้คลิกขวาครับ เลือก Import ครับ จากนั้นเลือก Single ครับ เลือก Feature Class แบบ Single นะครับ คือการนำเข้าข้อมูลเพียงหนึ่งข้อมูลนะครับ มาแล้วครับ แล้วก็ Input Feature Feature นะครับ ก็เข้าไป จากนั้นเลือกข้อมูลที่ชื่อว่า Land Use ครับ กด Add เข้าไปครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น ตั้งชื่อว่า Land Use นะครับ แล้วกดโอเคครับ รอทำการประมวลผลสักครู่นะครับ อ่า ก็จะได้มานะครับ เสร็จสิ้นการนำเข้าข้อมูลแบบซิงเกิลนะครับ การนำเข้าข้อมูลแบบซิงเกิลก็จะโชว์ทั้ง Table of Content Display Area แล้วก็ Catalog Catalog Window ด้วยนะครับ ต่อมาครับ เราจะทำการนำเข้าข้อมูลแบบ Multiple ครับ คลิกขวาที่ Personal Geodatabase ครับ เลือก Import ครับ เลือก Feature Class Multiple ครับ จากนั้นช่อง Input Feature ให้เลือกนี่ครับ ข้อมูลที่เราจะใช้เราจะใช้ Basin ครับ Forest แล้วก็ Stream ครับ แล้วกด Add เข้าไปครับ ครับ แล้วเลือกโอเคครับ รอสักครู่นะครับ อ่า มาแล้วครับ ถ้าเราต้องการจะใช้ข้อมูลครับ เราก็ลากลงไปได้เลยครับ เป็น Basin Forest Stream ครับ นี่ครับ ก็จะเสร็จสิ้นการนำเข้าข้อมูลแบบ Multiple ครับ ต่อไปครับ เราจะทำการสร้าง Feature Dataset ครับ ที่ Catalog เหมือนเดิมครับ ไฟล์ Geodatabase คลิกขวาครับ เลือก New ครับ เลือก Feature Dataset ครับ นั้นให้พิมพ์ชื่อไปนะครับ ในที่เราให้เป็น my ครับ ตั้งชื่อว่าเป็น my future dataset นะครับ กด next ครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าชื่อไม่สามารถเป็นวรรคได้นะครับ ฉะนั้น นี่ครับ ต้องมีตัวเชื่อมนะครับ กด next ครับ อ่า ได้แล้วครับ ดังนั้น อ่า เราจะให้ดูก่อนนะครับว่า แรกก็เลือกกำหนดค่าพิกัดนะครับ เลือก Projected Coordinate System ครับ ยู ที เอ็ม จากนั้น ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ เลือก Northern ครับ แล้วก็ไปดูโซนที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น ครับ อ่า อย่างนี้ครับ แล้วก็กด next ครับ กด next อีกครั้งครับ ตัวส่วนตัวนี้คือข้อความผิดพลาดที่หรือความคลาดเคลื่อนครับ ที่เราสามารถยอมรับได้ เราก็กด finish ไปครับ อ่า รอสักครู่นะครับ อ่า ก็จะได้มาแล้วครับ my future dataset ต่อไปครับ คลิกขวาที่ My Feature Dataset ครับ เราจะสร้าง Feature Class กันนะครับ เลือก New ครับ เลือก Feature Class ครับ จากนั้นตั้งชื่อครับ อ่า ให้เป็นสมมติ My Polygon แล้วกันนะครับ ส่วน Type นะครับ อ่า เป็น Polygon Feature อยู่แล้ว กด Next ครับ เลือก Default ครับ กด Next ครับ กด Next กด Finish ครับ อ่า เราก็จะได้ My Polygon ออกมานะครับ ก็นี่ก็คือ Polygon Feature นะครับ ต่อมาเราจะสร้าง Feature Class แต่เก็บที่ Personal Geodatabase นะครับ อ่า ไปที่ My Personal Geodatabase ครับ เลือก New ครับ เลือก Feature Class ครับ ตั้งชื่อนะครับ เป็น Polygon Feature นะครับนะครับ อ่าอันนี้ครับ เลือก Type ก็เป็น Polygon Feature อยู่แล้วครับ จากนั้นกด Next ครับ อ่า นี่ก็จะเลือกมาให้แล้วครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็เลือกโซน ยู ที เอ็ม สี่เจ็ด เอ็น ครับ แล้วก็ Next ครับ อ่า ก็ Next ครับ Finish อ่า อ่า เราก็จะได้ไฟล์ Polygon Feature มานะครับ ที่ก็จะขึ้นใน Table of Content ด้วย ส่วนการสร้าง Feature Class เนี่ย เราก็สามารถสร้างได้ทั้งจุดเส้น Polygon เลยครับ อ่า เราลองดูอีกครั้งนะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างเป็น อ่า เป็นเส้นแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อครับ อ่า ตัวนี้ก็เลือกเป็น Line Feature ครับ กด Next ครับ อ่า เหมือนเดิมครับ สี่สิบเจ็ด เอ็น ครับ เลือก Next ครับ เลือก Next ครับ Finish ครับ อ่า เราก็จะได้นี่ครับ Line Feature ก็จะขึ้นมาครับ ส่วนถ้าเป็นจุดก็ทำเหมือนเดิมครับ แต่ก็เปลี่ยนเป็นตรงท้ายก็เปลี่ยนเป็น point นะครับ ต่อไปครับ เราจะทำการสร้าง Shapefile ครับ จะถูกเก็บอยู่ในโฟลส่วน Shapefile เนี่ยครับ จะถูกเก็บอยู่ในโฟลเดอร์สีเหลืองๆเท่านั้นครับ ไปที่ Geodatabase นะครับ เลือก New ครับ เลือก Shapefile ครับ Shapefile ก็สามารถสร้างได้ทั้งจุดเส้น Polygon นะครับ อ่า เรามาจุดก่อนนะครับ ตั้งชื่อว่า point เลยก็ได้ครับ อ่า Feature Type ก็เลือก Point อยู่แล้ว ส่วน Edit ครับ เราจะกำหนดค่าพิกัดเลือก Projected Coordinate System ครับ เลือก ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ Northern แล้วก็เลือกโซนที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น ครับ กดโอเคครับ โอเคออกมาครับ นี่ครับ เราก็จะได้ออกมาครับ ก็จะขึ้นใน Table of Content ด้วยครับ เป็น point นะครับ อ่ะ ต่อมาเราจะสร้างอีกตัวครับ เป็นเส้นครับ กดคลิกขวาเลือก New เลือก Shapefile ครับ ชื่อว่า Line เลยก็ได้ครับ แล้วก็ตรง Feature Type เลือก Polyline นะครับ Edit ครับ Projected Coordinate System ครับ ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ เลือก Northern ครับ แล้วก็เลือกโซนที่ สี่สิบเจ็ด เอ็น ครับ กดโอเคครับ กดโอเคออกมาครับ อ่า ขึ้นอีกครับ ก็จะขึ้นใน Table of Content เหมือนกันครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับ จะเป็น Polygon ครับ คลิกขวาที่ Geodatabase เหมือนเดิมครับ เลือก New เลือก Shapefile ตั้งชื่อว่า Polygon เลยครับ ส่วน Feature Type ก็เปลี่ยนเป็น Polygon ครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Edit เหมือนเดิมครับ Projected Coordinate System ครับ ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ครับ เลือก Northern ครับ เลือกโซนที่ สี่สิบเจ็ด ครับ กดโอเคครับ กดโอเค อ่า แล้วก็จะได้ Shapefile ออกมานะครับ ครับ Shapefile ก็จะกดปรากฏในทั้งที่ Table of Content แล้วก็ช่อง Catalog Window นะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอการสร้าง Geodatabase Feature Dataset Feature Class และการสร้าง Shapefile ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
And we danced all night to the best song ever. We knew every line. Now I can't remember how it goes, but I know that I won't forget her.